สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ มาดูการพลังงานดวงโชคลาภของคุณในวันนี้ คุณมีโชคลาภไหมและโชคลาภของคุณมาจากสิ่งใดนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สองชุด ดวงโชคลาภของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกไพ่หนึ่งชุดค่ะ มาดูการดวงโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พี่หมอจะเปิดให้ชุดละสามใบนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะสำหรับนะคะ คนเลือกไพ่ชุดแรกนะ พี่หมอขอเปิดไพ่ก่อน คนที่เลือกไพ่ชุดแรกเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ชุดแรกบอกแบบนี้ว้าวสี่เหรียญวันนี้คุณมีโชคมีดวงอย่างแน่นอนนะคะ โชคลาภของคุณสี่เหรียญแปลว่าจะมีเข้ามาอย่างที่คุณหวังและตั้งใจอู้แปดเหรียญนะคะ บางคนอาจจะได้หยิบจับเงินหมื่นปลายปลายเงินแสนปลายปลายเลย บางคนอาจจะได้หลักล้านนะคะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า Seven of the World ห้ามโลภนะ ถ้าโลภและจะไม่มีโชคนะคะไพ่บอกวันนี้มีโชคแน่นอน แต่อย่าโลภนะ เอาพอดิบพอดีนะคะ จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลย พลังงานดวงโชคลาภของคุณเนี่ย พี่หมอเห็นว่าที่อยู่อาศัยที่ทางให้โชคนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ ก็ได้ไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่แปดเหรียญแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีโชคมีดวงอย่างแน่นอนค่ะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณโชคดีในวันนี้นะคะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับนะคะ คนที่เลือกไพ่ ชุดที่สองกันต่อเลยว่าพลังงานของไพ่บอกอย่างไรนะคะ พลังงานของไพ่คนที่เลือกไพ่ชุดที่สองไพ่บอกว่า ว้าวไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะเก้าเหรียญคุณมีโชคค่ะวันนี้ไพ่ชุดสองจะมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะ Queen of the World วันเดือนปีเกิดอายุให้โชคนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองนะ Seven of the World ว้าววันนี้มีโอกาสมีโชคลาภโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนเลยค่ะบอกเลยสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองเนี่ยยังไงคุณก็มีโชคนะคะ ที่เด่นๆก็คือโชคลาภจากวันเกิดจากอายุของคุณจะให้โชคในวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองค่ะ คุณผ่านมาแล้วคุณเลือกไพ่ชุดไหน ชุดนั้นจะเป็นดวงของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณโชคดีค่ะ